Real สัตว์กู real เซนอะน้องๆกูตัวเปิดแต่ว่าทับสั่นกูตัวเต็งแล้วพวกมึงโคตรจะเสียวไอ้สัตว์เดินแถวพวกกูมึงโดนเล็งอะพวกกูกำลังจะเฉยกูตบน้ำหมาพวกมึงกันเด็นแล้วพวกที่บอกว่าตึงไอ้สัตว์พวกมึงแค่ไหนอยากลอง test อะมันนี่กูเต็งกระเป๋าถ้าพวกมึงอยากจะลองเชและไอซ์พวกกูนี่เอามันเน็กอะที่หูกูนี่ก็เพชรอะ If you want จะได้ก็ real เซนกูแข็งสัตว์ไอ้หมาตัวไหนมึงอยากจะเช็คอะเมียมึงกรีดการในตอนที่เห็นกูสูดดำอะแต่พี่กูไม่เคยชอบเขาบอกว่าโตทะตูดดำอะแค่นี้มึงไม่ต้องโกรธที่คิดจะฆ่าหรือคู่กันอยากเจอของจริงให้บอกไอ้น้องเดี๋ยวกูจะล่อจมูกพังกูวอกับแกกันอยู่ที่วัดไม่ใช่ city เป็น multiverse อะอาวุธกูเต็มกระเป๋าแต่ว่าตรงนี้ I'm gonna drug อะยากำลังจะหมด I wanna talk to the person และกูตบมึงจนเสียส่วนจนมึงต้องร้องว่าพวกกู hurt อะกูตีมึงแหลกลานแบบว่าไม่แคร์และกูไม่สนอะไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยแล้วกูไม่แลและใครจะสนอะพวกกูได้เสมอถ้ามึงต้องการกูจะสนอง แต่ถ้ามึงรับข้อเสนอกูจะให้เห็นถึงความสยอง real สัตว์กู real เซนอะน้องๆกูตัวเปิดแต่ว่าทับสั่นกูตัวเต็งแล้วพวกมึงโคตรจะเสียวไอ้สัตว์เดินแถวพวกกูมึงโดนเล็งอะพวกกูกำลังจะเฉยกูตบน้ำหมาพวกมึงกันเด็นแล้วพวกที่บอกว่าตึงไอ้สัตว์พวกมึงแค่ไหนอยากลอง test อะมันนี่กูเต็งกระเป๋าถ้าพวกมึงอยากจะลองเชและไอซ์พวกกูนี่เอามันเน็กอะที่หูกูนี่ก็เพชรอะ If you want จะได้ก็ real เซนกูแข็งสัตว์ไอ้หมาตัวไหนมึงอยากจะเช็คอะ